ยายวัย หกสิบแปด ขโมยกระเป๋ากลางห้างติดการพนันตั้งแต่สาวๆติดคุกมาโชกโชนสน.โคกครามจับกุมยายวัย หกสิบแปด ขโมยกระเป๋ากลางห้างอ้างติดการพนันตั้งแต่สาวสาวติดคุกมาโชกโชน วันที่ แปด มกราคม หกสิบสี่ พันตำรวจเอกศรีสัน เฟื่องสังผู้กำกับการสน.โคกครามพร้อมด้วยพันตำรวจโทสยมภูกุลจิตติสิโรดมรองผู้กำกับการสสสน.โคกคราม สั่งการจับกุมนางมยุรีอายุ หกสิบแปด ปีหลังชุดสืบสวนสนโคกครามได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งพื้นที่สน.โคกครามว่าพบผู้หญิงที่มีลักษณะรูปร่าง และตำหนิรูปพรรณเหมือนกับผู้หญิงที่ได้เคยก่อเหตุลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในห้างดังกล่าวจากการตรวจสอบได้พบหญิงคนดังกล่าวทราบว่าผู้ก่อเหตุดังกล่าวคือนางมยุรีอายุ หกสิบแปด ปี จึงได้ทำการเชิญตัวมาทำการสืบสวนสอบสวนรายละเอียดที่สน.โคกครามจากการสอบถามพร้อมทั้งได้ให้นางมยุรีดูภาพจากกล้องวงจรปิด ได้ยอมรับว่าตนเองเป็นผู้ที่ได้ก่อเหตุลักทรัพย์กระเป๋าเงินของผู้เสียหายที่วางอยู่ในรถเข็นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จริงนอกจากนี้นางมยุรีได้สมัครใจนำพาไปทำการตรวจยึดเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันที่ก่อเหตุ ซึ่งได้ทำการตรวจยึดจากบ้านพักของนางมยุรีภายในซอยรามอินทรา สี่สิบ แยก สามสิบสาม แขวงนวลจันทร์เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งได้จัดทำสำเนาภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส ที่บันทึกเหตุการณ์ในขณะที่นางมยุรีกำลังก่อเหตุเป็นพยานหลักฐานในอีกส่วนหนึ่ง จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพก่อเหตุดังกล่าวจริง ส่วนสาเหตุนั้นคาดว่า นางมยุรีติดการพนันโดยมีประวัติเคยก่อเหตุตั้งแต่สมัยสาวๆและเชื่อได้ว่าน่าจะมีกลุ่มเคยถูกจับติดคุกหลายครั้งจากการสืบสวนขยายผลผู้ก่อเหตุได้ยอมรับว่าตนเคยก่อเหตุมาหลายพื้นที่ ส่วนใหญ่จะไปตามห้างสรรพสินค้าหรือที่ที่มีคนพลุกพล่านเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์เพื่อส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสน.โคกครามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา